เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 เวลา 17:30 น.ณ โรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระบรมราชินูปถัมภ์ นางสาวสุนีศรีสง่าตระกูลเลิศ ผู้ตรวจราชการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ร่วมกิจกรรมชมคอนเสิร์ตเนื่องในโอกาสครบรอบ 70 ปี ในการก่อตั้งมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์ภายใต้ชื่องานว่า 70th Anniversary DeafThai The Miracle Moment for Voice of Love Concert คอนเสิร์ตเนื่องในโอกาสครบรอบ 70 ปีที่ร่วมสร้างมหัศจรรย์แห่งเสียงให้คนหูหนวก เพราะท่านคือคนสำคัญของเรา จัดโดยมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์ โดยมีนายสุขสนั่นโชติกเสถียร ประธานกรรมการและนางภาวนาโชติกเสถียร กรรมการมูลนิธิร่วมเปิดงานในครั้งนี้ ภายในงานมีการขับร้องบทเพลงอันแสนไพเราะจากนางสาวอรณัฐยืนยงหัตถพร และนายกรวิทย์เทพหัสดินณอยุธยา โดยไฮไลท์ของงานในครั้งนี้ ถือเป็นครั้งแรกของการแสดงดนตรีจากอาจารย์ดนูฮันตระกูล และวงไหมไทย ร่วมกับวงอังกะลุงโดยนักเรียนโรงเรียนเศรษฐเสถียร พร้อมความมหัศจรรย์แห่งเสียงร้อง จากเด็กหญิงภัคมลเงินราช หนูน้อยที่ผ่าตัดใส่ประสาทหูเทียม ในบทเพลงที่ชื่อว่า นี่แหละความรัก This is Love ของนายผลิตโชคอายนาบุตรหรือเป๊กผลิตโชค ท่ามกลางบรรยากาศสุดแสนจะอบอุ่นและอบอวลไปด้วยความรักต่อเด็กๆหูหนวกทุกคน ทั้งนี้มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์ยังจัดทำโครงการหนูอยากได้ยินเสียงแม่ เพื่อให้ความเงียบได้ยินเสียงของความรัก ซึ่งเป็นโครงการที่ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กหูหนวกแต่กำเนิด ได้มีโอกาสเข้าถึงและใช้เทคโนโลยีประสาทหูเทียม โดยขอเพียงคนละ 70 บาท มอบให้น้องๆหูหนวก 70 คน ได้ยินและมีพัฒนาการพูดได้เป็นครั้งแรก ผ่านการผ่าตัดประสาทหูเทียมครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ซึ่งจะพลิกชีวิตของน้องๆไปตลอดกาล ซึ่งโครงการนี้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 จนถึงปัจจุบัน สามารถช่วยเหลือให้เด็กหูหนวกได้ยินเสียงแม่มาแล้วมากกว่า 165 ชีวิต ทุกวันนี้ยังมีเด็กหูหนวกอีกเป็นจำนวนมาก ที่จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือ จึงขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปิดโลกแห่งการได้ยิน พร้อมมอบโอกาสและคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่เด็กหูหนวกเหล่านี้ได้เติบโต ใช้ชีวิตในครอบครัวและสังคมอย่างปกติสุข เฉกเช่นประชาชนคนไทยอื่นๆทั่วไป สามารถร่วมบริจาคเงินหรือสอบถามข้อมูลต่างๆของโครงการได้ที่ มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์ The Foundation for the Deaf under the Royal Patronage of Her Majesty the Queen โทรศัพท์ 02 241 5169 หรือผ่านช่องทาง LINE @DeafThai.